เสาต้นนี้เป็นต้นที่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุดต้นหนึ่งในจำนวนเสาอโศกกว่า ยี่สิบ ต้นที่พบทั่วอินเดีย หัวเสาเป็นรูปสิงห์สัญลักษณ์ของพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์ได้เสด็จมาเวสาลีเมื่อราว สองร้อยห้าสิบ ปีหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน และได้สร้างเสาอโศกกับพระสถูปไว้ที่นี่เพื่อระลึกถึงการเสด็จมาประทับที่เมืองเวสาลีของพระพุทธเจ้า ราวหนึ่งร้อยปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานก็ได้มีการทำสังคายนาพระธรรมวินัยขึ้นเป็นครั้งที่สองที่เมืองนี้ เหตุเกิดขึ้นเมื่อคณะสงฆ์แห่งเมืองเวสาลีได้ละเมิดพระธรรมวินัยและได้ขอเปลี่ยนแปลงพระธรรมวินัยบางข้อ แต่เมื่อที่ประชุมมีมติว่าไม่ให้มีการแก้ไขพระธรรมวินัย คณะภิกษุสงฆ์กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับมติของพระเถระฝ่ายเถรวาทก็แยกตัวไปทำสังคายนาพระธรรมวินัยต่างหาก ตั้งแต่นั้นมาคณะสงฆ์จึงได้เริ่มแบ่งออกเป็นสองนิกายคือเถรวาทและมหาสังคิกะ ต้นเค้าของการแบ่งเป็นพุทธฝ่ายเถรวาทและฝ่ายมหายานก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่นั้นมา
ในสมัยพระเจ้าอาชาติศัตรูได้มีการย้ายเมืองหลวงจากเมืองราชคฤห์ที่อยู่ในโอบล้อมของภูเขายากต่อการขยายเมืองออกไปทางทิศตะวันออก และตั้งชื่อใหม่ว่า เมืองปาตลีบุตร ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา และก็อยู่ที่นั่นมาจนกระทั่งถึงสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ปาตลีบุตรก็กลับมายิ่งใหญ่และมีความสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็คือ เมืองปัตตนะ ในปัจจุบันนี้
เมืองปาตลีบุตรหรือปัตตนะในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิง จากเมืองท่าริมแม่น้ำคงคาที่พัฒนามาเป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธ อาณาจักรที่ครองความเป็นมหาอำนาจยาวนานตลอด หนึ่งพันห้าร้อย ปีหลังพุทธกาล ในยามนั้นนครปาตลีบุตรเป็นเมืองที่สวยสดงดงามตลอดฝั่งแม่น้ำ เมกัสธินิสทูตชาวกรีกประจำปาตลีบุตรในสมัยนั้นได้พรรณนาถึงความใหญ่โตของนครปาตลีบุตรเอาไว้ว่า เป็นนครที่มีความยาวถึง สิบห้า กิโลเมตรกว้าง สาม กิโลเมตรรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานมีกำแพงไม้ล้อมรอบ บนกำแพงมีหอคอย ห้าร้อยเจ็ดสิบ หอและคูน้ำกว้าง สองร้อย เมตรไหลผ่านรอบเมือง แต่ปัจจุบันปัตตนะคือเมืองหลวงของรัฐพิหารรัฐที่ยากจนที่สุดในอินเดีย ไม่ไกลจากตัวเมืองที่แออัดด้วยผู้คนและอาคารบ้านเรือน ที่นี่มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่เก็บงำประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองของปัตตนะเอาไว้ ใต้แอ่งน้ำแห่งนี้คือโบราณสถานขนาดใหญ่ที่สร้างในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช สันนิษฐานว่าเป็นวัดอโศการามสถานที่ทำการสังคายนาครั้งที่สาม คุณรามวิลาศเจ้าหน้าที่หน่วยงานโบราณคดีอินเดียได้เคยเห็นอาคารโบราณแห่งนี้ก่อนน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
มีเสาหินทรายเรียงรายอยู่ แปดสิบ ต้น เรียงเป็นแถวจากทิศตะวันออกมาตะวันตก สิบ แถว และจากเหนือมาใต้อีก แปด แถว เสาแต่ละต้นสูงเกือบ สิบ เมตร จมอยู่ใต้ดินตั้ง สาม เมตร สันนิษฐานว่าหลังคาของอาคารจะสร้างด้วยไม้ ฝาผนังเปิดโล่งทั้งสี่ด้าน เป็นแบบศาลาเปิดนะครับ
นักโบราณคดีได้เข้ามาขุดค้นกันตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เกือบ หนึ่งร้อย ปีมาแล้ว พบว่าอาคารหลังนี้เดิมสร้างอยู่ริมคลองขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำคงคา
มีการขุดพบหลักฐานว่ามีบันได สามสิบ ขั้นเป็นทางขึ้นจากคลอง สู่เฉลียงของอาคาร ซึ่งแสดงว่าคนสมัยก่อนเดินทางมาทางเรือ และคงเป็นท่าน้ำสำหรับคนชั้นสูงใช้ขึ้นจากเรือ เพื่อเข้าไปในวัดอโศการาม และคลองนี้ก็น่าจะเป็นเส้นทางขนส่งหินทรายที่ใช้ก่อสร้างอีกด้วย
ระหว่างทางเข้าอาคาร เซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม นักโบราณคดีชาวอังกฤษ ได้สำรวจพบเสาหินอโศกในสภาพที่หักเป็นท่อนๆ แต่ไม่พบหัวเสารูปสิงห์เหมือนที่เคยพบในที่อื่นๆ การสังคายนาครั้งที่สามมีขึ้นที่วัดอโศการาม โดยพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นองค์อุปถัมภ์ ทิ้งระยะเวลาห่างจากการสังคายนาครั้งที่สองกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เมื่อถึงตอนนี้คือราวพุทธศักราชที่ สองร้อยห้าสิบห้า คณะสงฆ์ในพุทธศาสนาได้แบ่งออกเป็นนิกายต่างๆถึง สิบแปด นิกายแล้ว โดยเป็นของฝ่ายเถรวาท สิบสอง นิกาย และฝ่ายมหาสังฆิกะอีก หก นิกาย พระเจ้าอโศกมหาราชทรงทำนุบำรุงศาสนาพุทธอย่างมาก ทั้งสร้างวัดวาอาราม สร้างสถูปเจดีย์ และบำรุงพระภิกษุสงฆ์ให้อยู่อย่างสุขสบาย เพื่อให้มุ่งปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ ยิ่งมีความสุขสบายมากขึ้น ก็ทำให้มีนักบวชนอกศาสนา ปลอมปนเข้ามาในหมู่พระภิกษุสงฆ์ เพราะเห็นแก่ลาภสักการะ ในขณะที่ยังคงปฏิบัติตามคำสอน ความเชื่อในลัทธิเดิมของตน ในครั้งนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชได้ทรงให้สึกพระนอกศาสนาเหล่านั้นทั้งหมดถึง หกหมื่น รูป และจัดให้พระโมคคัลลีบุตรติสะเถระทำการสังคายนาครั้งที่สาม พร้อมด้วยพระอรหันต์ หนึ่งพัน รูปซึ่งล้วนแตกฉานในพระไตรปิฎก การสังคายนาครั้งนั้นได้มีการรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นพระไตรปิฎกอย่างสมบูรณ์ทั้งสามหมวด คือพระสูตรพระวินัยและพระอภิธรรม ถึงจะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าได้เริ่มมีการคัดลอกพระธรรมวินัยเป็นตัวอักษรมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ในสมัยพระเจ้าอโศกนี้ก็พบว่าได้มีพระไตรปิฎกเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว ใกล้ๆกับจุดที่พบวัดอโศการามนั้นนักโบราณคดียังได้ขุดพบอาคารโบราณอีกแห่งหนึ่งซึ่งอาจเป็นวัดหรือสถานพยาบาลที่เรียกว่าอโรคยาวิหาร แต่ในวันนี้ถูกน้ำท่วมจนมองไม่เห็นอะไรเช่นกัน
ก่อนหน้าที่น้ำจะท่วมอโรคยาวิหารที่ผมเห็นนั้นมีลักษณะเป็นอาคารอิฐ ทางด้านซ้ายโน่นก็มีห้องอยู่สองห้อง ซึ่งเข้าใจว่าเป็นห้องพักหมอกับที่เตรียมยา ส่วนด้านหน้าเหนือกอหญ้าขึ้นไปนั้นมีห้องตรวจโรคอยู่ราวๆสิบห้อง ทุกๆห้องจะมีเตียงก่อด้วยอิฐถัดลงมาทางขวาสุดนั้นยกพื้นสูงขึ้นมา น่าจะเป็นที่นั่งสำหรับคนไข้ที่มารอหมอ
แม้จะเป็นที่เข้าใจกันทั่วไปว่าวัดในพุทธศาสนาจะเป็นที่รักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยไปด้วยเช่นกัน แต่ครั้งนี้นักโบราณคดีได้พบหลักฐานที่ยืนยันความคิดนี้
ตรงจุดที่พบซากอาคารนี้ เราได้ขุดพบตราประทับรูปไข่จารึกอักษรซึ่งเขียนเอาไว้ว่า ศรีอโรคยาวิหาร และยังพบชิ้นส่วนของหม้อดินเผาสองชิ้นจารึกคำว่าอโรคยาวิหารและคำว่าธัญวันตารีซึ่งเป็นชื่อแพทย์ที่มีชื่อเสียงผู้หนึ่งในสมัยคุปตะ โบราณสถานนี้ก่อด้วยอิฐที่สร้างในราวพุทธศตวรรษที่สิบหรือสมัยคุปตะ เข้าใจว่าอโรคยาวิหารแห่งนี้อาจจะเป็นของธัญวันตารีก็เป็นได้
ปัจจุบันหน่วยงานโบราณคดีอินเดียกำลังมีโครงการดูดน้ำออกจากบ่อทั้งสองแห่งและขุดแต่งโบราณสถานนี้กันอีกครั้ง คาดว่าในราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พุทธสถานทั้งสองจะได้ปรากฏให้เห็นอีกครั้ง หลังจากที่จมอยู่ใต้น้ำมานานถึง ยี่สิบ ปี
สิ่งสำคัญที่ผมเรียนรู้จากการตามรอยการเดินทางครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก็คือ พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ธรรมะเท่านั้นที่เป็นศาสดาแทนพระองค์ และพระพุทธเจ้าทรงย้ำอยู่เสมอว่า ให้ยึดถือในพระธรรม มากกว่าตัวบุคคลและพิธีกรรม ลองทบทวนกันดูสิครับว่า เรา เดินตามรอยพระองค์มาถูกทางแล้วหรือยัง